ส่งนานเกิน เฮ้ย เกิน เฮ้ย เอาจนได้ เอาหลุด เอา โอ้สว่าเป็นแพลอยน้ำเงี้ยมันน่าอยู่เนาะ ไม่มีอ่ะ เฮ้ย มีตัวมีตัวพี่ มีตัวมีตัวมีตัว ย้ำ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  เพราะที่นี่มันชอบกัดใบพัดดังๆอยู่แล้ว มันคายก่อนนะ อุตส่าห์กดคันให้แล้วนะ เฮ้ยรังนกโทษ รังนกเขา ลูกมันตัวน้อยน่ะ โทษทีโทษที ลูกมันหรือเมียมันเฮ้ย ลูกมันหรือเมียมัน เฮ้ย ตบอยู่ มันคนละเรื่องกับกระสูบอะกระสูบนี่กูขี้เกียจออกกูอยู่น้ำลึกอะ อันนี้กูขี้เกียจออกนอนในป่าซะเงียบกริบ เฮ้ย เฮ้ย หูยหลุด ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก เฮ้ย เบ็ดไม่เปิดดีอะลดคันแล้วนะ จะส่งนานกว่านี้อย่างปลาช่อนก็ไม่ไหวอะ มายาลาบอะ อยู่สิ ยางมันนิ่มไงมันก็ซ้ำสิ โอ้โหอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้โห อีคันนี้รถคันนานหน่อย <laughs> อย่าเถียงพี่ขอเดียวด้วยไม่ต้องเถียง ไซส์นี้อย่าเถียงงัดหงาย โอ้โหรู้จักแล้วครับแม่มอกอะ รู้จักแล้ว โอ้ย เฮ้ย ไอ้จอด ว่าแล้วเสียงกัดตักตักตักมันไม่ใช่ตึงอะ แจะแจะแจะ เอาอีกไหม ให้มันกระเด้งงี้อยู่ไหม เดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวเลี้ยว ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยว เดี๋ยวเลี้ยวไกลไป กัดไม่กัดจะกลับแล้วนะ ไม่ง้อด้วย <laughs> กัดจะกลับแล้วนะเว้ย ส่งนานเกิน เฮ้ย เฮ้ย เอาจนได้เอาหลุด เอา หลุดเฉย ยังคาบไม่เต็มแน่เลยอะ อะไรจะดูขนาดนั้น โอ้โห หลบหลังเกาะได้ไงตอนข้ามฟากนั่นแหละ